สวยไหมคะ สวยไหมคะ โอ้ดอกกุหลาบ Quanto costa un rosa così?
Una rosa 1,50 euro.
อ๋อ ดอกละ1.50 ยูโร ก็ตีซะดอกประมาณ50 บาท นี่งามๆทั้งนั้นเลย เยเบอร่ามัดหนึ่ง ก็ มีประมาณสัก10 ดอก ดอกละบาท มัมนี่6 บาทนะคะ มัดหนึ่งก็มีประมาณสัก10 อัน 10 ก้านมั้ง
Come?
สวยๆทั้งนั้นเลยเห็นไหม นี่
Non ci sta più poi.
อันนี้ดอกไม้แบบแปลกๆนะ เห็นปะ เอ๊ะสวยๆ อันนี้มัดนี้ก็น่าจะสวยนะ สวยมากเลยเนี่ย ยกทั้งมัดเนี่ย อู้ สวย งาม ดอกไม้อิตาลี ดอกไม้แปลกๆค่ะ ดอกไม้แปลกๆ นี่มีดอกกล้วยไม้บ้านเราด้วยนะ เห็นไหม แล้วก็มีแบบอย่างนี้ด้วย มีหลากหลายให้เลือก นะ กุหลาบแบบนี้ก็สวย แปลกๆ นี่ไงคะ อันเนี้ย1 ดอก 1.50 ยูโร สีสวยๆนะ อันนี้มัม ร้านนี้เขาก็รับจัดดอกไม้ด้วยนะคะ ในตลาดนัดนะเนี่ย ที่มิลาน อันนี้คล้ายๆดอกสร้อยบ้านเรามั้ง สวย อันนี้ก็สวย แม้เวลานั้นเขาก็จะเตรียมแบบนี้ โอ้ จัดช่อกันสดๆเลย มาดูวิธีการจัดช่อดอกไม้ของเขาหน่อย ที่นี่เขาจะจัดช่อแบบง่ายๆนะคะ ช่อนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม ดูสิเขาก็เย็บแม็ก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  นะ ตัดนิดหน่อย ใส่ริบบิ้นหน่อยนึง อันนี้ส่วนใหญ่เขามากัน เขาเปิดแบบเปิดร้านแบบนี้นะคะ มากับรถ เราดูวิธีการจัดช่อดอกไม้ก่อน สวยงาม สวยจริงๆอ่ะ แค่ก่อน งานแบบง่ายๆนะ พูดถึงอ่ะ ช่อหนึ่ง เลือกเอาเลยดอกไม้นะคะ แล้วก็แค่นี้แหละค่ะ เวลาเขาทำช่อง่ายๆ Così quanto costa?
Tutto il mazzo?
Sì.
Adesso vediamo.
<laughs> Bellissima.
Adesso costa 3, 6, 9, 10,50, più 6, 16,50, più 4, 20,50, 20 euro.
25 ยูโรนะคะ แต่ลดให้เลย 20 ยูโร อ้าย งามมาก 20 ยูโรเท่าไหร่ล่ะ 400 400 2 4 4 800 บาทค่ะ ช่อนั้น โอ้ย ไปแล้วจ้า